ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผม TATA ร้อยสิบสอง sub นะฮะ เราจะมาเล่นซีให้ทุกคนดูนะฮะว่ามันจะตึงขนาดไหนไปดูกัน <coughs> คือ อืม ผมไม่ตึงนะครับแค่เล่นแบบคนปกติอะ ผมผมพูดตรงเนี้ย
Don't believe Shiro.
นะครับ
When it comes to the Garcia.
เริ่มกินเลยจัง คือผมเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งอะ ซีซีอะ คือก็ใช้ได้นะ เราใช้ยิงหัวด้วย ผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าผมจะกล้าแค่ไหนเชียวสู้คนอื่นไม่ได้เลย นะครับ เอามาดู เริ่มมาโอ้โหเร็วจัด อุ้ยอุ้ยเกม อันนี้ ก็ผมความเนี่ย ทะลุครับ เล่นหนึ่งตานะเดี๋ยวผมจะไปละ ให้คนดู ลบ
First blood.
โอ้โหอุ้ย โอ้
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ โอ้โห no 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 เพื่อนทันกิโลเลยทันกิโลคือทันกิโลเลย เรียบร้อย เพื่อนมีดาบทันจิโร่อยู่ นะฮะ ระเบิดเวลาตุ้มไม่โดน เพื่อนทันจิโร่ทันจิโร่เลย โอ้โห
Double kill.
เรียบร้อย น่าข้างใน เก็บทรงด้วย โอเค
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ยู เอ็ม พี
ขอของหน่อย
นะ ผมเล่นตอนนี้เดี๋ยวผมพอเลยจบจบ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู สำหรับคนที่อยากเล่นด้วย <coughs> อยากเล่นด้วยนะฮะ เดี๋ยวผม ส่งชื่อมาเลยนะฮะแต่ละคนส่งชื่อมาเลยผมจะไปไล่อ่านนะฮะ อืมบางทีก็ไม่มีเวลา คิดเจอก็ต้อง แบบ
First blood.
คือ โอ้
พบศัตรูแล้ว
โน่ทอมสัน ทอมสันค่ะผม อืม อืมโอ้ยโยก
Double kill.
โอเคเกือบตายเลย เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เกือบ เอ๊ะ เกือบแต่กลับมาได้ เออ นั่นแหละ เพื่อน งี้โซเนียพันยา อืม เฮ้ยเปิดเสียงเกียร์ต้า ทอมสันเจอทอมสันเรียบร้อยเรียบร้อย คนเดิมนี่ว่าที่มันแบบเก็บทรงบ่อยู่ โอ้
เยี่ยมเลย
That's what happens when you meet the business end of my
ของอยู่นี่
ทำไม คนที่แต่งตัวตึง เหมือนตึงอะแต่
ขอของหน่อย
เล่น
ขอบคุณนะ
บูด นะ คนเล่นแบบ เพิ่งเริ่มเล่นมั้งทำไมเล่นเก่งจังผมก็ไม่รู้นะ <coughs> เล่นให้ดูเลย สองศูนย์แล้ว มีตัวมาตรงนี้หนึ่งตัว <coughs> โดนเนี่ย ปิดฉากเลยค่ะ เรียบร้อย
First blood.
หัวแตก ที่ของเขาก็ส่ง มันทอมสัน เอ๊ะ ทอมสันเยอะมาก
Double kill.
ร้อย ชุบเลย
ขอบคุณนะ
สกิลชุบเย็นด้วยไง ผมก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ใครแบกไอ้ใคร แบก
That's what happens when you meet the business end of my fist.
เออได้คืออะไร อันนี้ โอเค อันนี้ โอเค โอเค เราอยู่ใกล้ๆผมเล่นผมก็ ยืนเลยสั่งเล็งเยอะเลย แค่มีสองกระบอกกัน ดาเมจที่สาม ชิว เฮ้ย โดนใครด้วยใช่ไหม ใครเป็นอย่างนั้น
First blood.
หนีแบบนี้ เดือดจัดเดือดจัด มันเดือดถึง <coughs> มันเดือดนะ โอ้โอ้โอ้ เดือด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 จริงที่สิบสองเดือดจัดเลย ว้าเตอวัดวาร์ปได้
Double kill.
เรียบร้อยนะชนะจบเกม เดี๋ยวอัด